ที่รอคอยในวันนี้อีกหนึ่งเกมนะครับนั่นก็คือเกม Yulgang นะครับในการแข่งขัน Yulgang Guild War Thailand Championship สองพันสิบสาม by Gigabyte นะครับอ่าสำหรับใครที่เป็นกองเชียร์ของ
ครับผม
Yulgang นะครับก็มารวมตัวกันตรงนี้ได้เลยนะครับเรามีสองทีมที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นก็คือ กิลมารจิตหลอนนะครับกับมารทมิฬ
ครับ โอ้ตบมือดังๆหน่อ
ขอเสียงตบมือให้กับมารทมิฬหน่อยเร็ว
ย
ขอเสียงตบมือให้มารจิตหลอนด้วยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาให้กูรูผู้รู้นะครับแนะนำสักหน่อยว่าวิธีการเก็บคะแนนนะครับอ่ามาเก็บกันยังไงนะครับเดี๋ยวให้กูรูวัดบอก
โอเคครับ เรามาฟังกติกาการแข่งขันของ Yulgang กันเลยนะครับ เราจะใช้แมปที่ราบแห่งเพลิงเป็นสถานแข่งขันโดย <coughs> จะมีผู้เข้าแข่งขันทีมละแปดคนนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมตัวละครระดับเทพไว้ให้แล้ว
นะครับกติกามีการเปลี่ยนแปลงกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราใช้การแข่งขันในรูปแบบสามในห้านะครับใครแตะสามวินก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับ อ่าตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับตัวละครเข้าประจำการครบแล้วหรือยัง
จากที่เห็นตอนนี้นะฮะหน้าจอนะครับชุดสีขาวก็ต้องเดาได้เลยนะครับว่าเป็นของฝั่งมารจิตหลอนนะฮะ แล้วกำลังเคลื่อนที่มาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมมารทมิฬนะครับเสื้อสีน้ำเงินอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนเปิดตัวแล้วนะฮะ
หากทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับยังไงให้เจ้าหน้าที่นะครับส่งสัญญาณลงมาได้เลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันจะเริ่มได้ต่อเมื่อทางทีมภาคให้สัญญาณสตาร์ทนั่นเอง โอเคครับเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณลงมาแล้วว่าทั้งสองทีม สีน้ำเงินคือมารทมิฬสีขาวคือมารจิตหลอนนะครับ เมื่อทั้งสองทีมพร้อมแล้วเราจะเคาน์ดาวน์ไปด้วยกัน ห้า สี่ สาม
สาม
สอง หนึ่ง go
เอาละเข้าไปแล้ว
ลุยเลยครับ
ยังไงฮะทางฝั่งของมารทมิฬและมารจิตหลอน
โอ้ยมารจิตหลอนครับเข้าบวกก่อนจังหวะนี้ถูกล้อมนะครับในส่วนของมารทมิฬ
มารจิตหลอนกำลังล้อมอยู่แล้วก็นอนไปหลายตัวมาถึงงานนะฮะเห็นที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นตัวที่ห้าแล้วนะฮะหกแล้วครับสุดท้าย
อันนี้เหมือน โอ้ ยในส่วนของมารทมิฬได้เปรียบนะครับตอนนี้
จิตหลอนฮะฝั่งมารจิตหลอนเหลือตัวเดียวยืนนิ่งเลย ยังไงเอ่ย
นั่นดิ มันน่าจะล้มหมดแล้วไง
โอเคครับจังหวะเมื่อสักครู่นะครับที่มีการแข่งไปมารทมิฬนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับ
โอ้กองเชียร์เฮเลยฮะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้การสื่อสารระหว่างบน main stage กับด้านทีมภาคอาจจะ delay นิดนึงนะครับ
เราต้องใช้กระแสจิตคุยกันนะ
เราทำให้ลุ้นครับโอเคครับ
โอเคครับ
ตอนนี้สัญญาณครับ
มาที่
โอเคนะครับด้านบนพร้อมแล้วนะครับมารทมิฬกับมารจิตหลอนนะครับเราจะเข้าดาวรอบที่สองไปด้วยกันนะครับอ้าวเริ่มครับห้า
สี่โอ้ย
สี่ สามสองหนึ่ง go บวกเลยครับ
หนึ่ง ตอนนี้จิตหลอนนะครับพยายามเข้าไปโอ้เมื่อกี้พอนับอยู่นะฮะมีพุ่งออกไปตัวสองตัวด้วยนะ
ใช่ครับ โอ้ยยังไงในส่วนของมารทมิฬครับ
จิตหลอนครับนอนไปสองฮะ
ถ้าเหมือนจะดีเรยังไงเนี่ย
โอ
อ้าว
โอ้
้ยไวมาก
ยเป็นในส่วนของมารจิตหลอนนะครับ ทำสกอร์ตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ภาพบางครั้งอาจจะดีเลยนะครับเราขอรบกวนทีมแข่งอย่างนี้แล้วกัน
ยังไงฮะ
ถ้าคุณชนะคุณตะโกนออกมาเลย
เออนะ
ใช้คำว่าเฮ้นะครับ
เออเข้าท่า
เราจะได้รู้ครับว่าเออใครได้แต้ม
กองเชียร์จะได้รู้ด้วยนะ
เร็วเด โอเคนะครับ
อ่ะตัวที่นอนอยู่ครับลุกขึ้นมาได้แล้วฮะ
ตอนนี้ผลคะแนนนะครับการแข่งรอบ พี เค นะครับรอบที่สองนะครับก็เป็นในส่วนของมารจิตหลอนตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ครับเจ้าที่ส่งสัญญาณลงมาแล้วเราเขาดาวไปด้วยกันครับ พร้อมแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go ลุย
นี่จิตหลอนนะครับบินเข้าไปแล้ว
มาจิตหลอนบวกเข้าแล้วครับมารทมิฬยังไง
อย่ากระพริบตา
มีใครนอนยังมารทมิฬ
มีไปแล้วครับ ต่างฝ่าย
สีขาวล้มไป
จิต
ต่างนอนครับโอ้โห
แล้วสองครับ
โอ้ยจิตหลอนนอนไปสองฮะ ฝั่งทมิฬเรียบเลยโอ้
โอ้โห อย่างนี้แหละครับถ้าคุณชนะตะโกนมาเลยครับตอนนี้มารจิตหลอนขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ
จริงๆแล้วในการแข่งขันนะฮะถ้ามัวแต่แข่งแล้วนั่งเงียบๆเนี่ยจริงๆผมบอกว่าบรรยากาศมันอาจจะตึงไปหน่อยนะ
ใช่ครับ
แล้วต้องตะโกนแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นการเพิ่ม power ให้กับตัวเองด้วยนะทำให้รู้สึกแบบ ตื่นเต้นตื่นตัวในการเล่นนะฮะ
ใช่ครับ
เหมือนพวกเราเวลาเรา
ก็อย่างที่บอกครับว่า บางครั้งการรายงานผลมันช้านะครับเราใช้ระบบแลน
ใช่ครับ
เราใช้ระบบ air card ด้วยปากดีกว่า ตะโกนมาแบบ
<laughs>
สี่จี อ่ะ
เราเป็นแอร์เมาส์ฮะแอร์เมาส์
นะครับ อ่าตอนนี้ในส่วนของมารทมิฬต้องการหนึ่งแต้มเพื่อเสมอนะครับแล้วก็ส่วนของมารจิตหลอนต้องการหนึ่งแต้มเพื่อเป็นแชมป์นะครับในครั้งนี้
ถ้ามาจิตหลอนชนะในปีนี้อีกก็จะเป็นแชมป์ครั้งที่สองต่อเนื่องจากปีที่แล้วเลยนะครับ
double แชมป์
ใช่ครับ
โอเค
อ๋อ
แสดงว่านี่คือทีมแชมป์เก่านะครับสำหรับมารจิตหลอน
มีมีใครไปเยี่ยมเยียนในฝั่งของจิตหลอนด้วยเนี่ย
โอ้โหยืนมองหน้ากันหน้าบ้านเลยนะครับ
ถ้าถ้า
โอเคถ้าพร้อมทีมงานส่งสัญญาณลงมานะครับ
อย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะฮะ
อย่าเพิ่งหวดนะ
กลับกลับไปยืนฝั่งตัวเองก่อนนะฮะเราจะได้เริ่มการแข่งขันได้นะครับทางฝั่งของมารทมิฬนะฮะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้เสือใจเย็นถอยไปก่อน
ทมิฬฮะกลับไปก่อนฮะทมิฬ
กลับไปก่อนไอ้เสือ
เพื่อนเพื่อนรออยู่ฮะ
รู้ครับไหววุ่นครับ ฮอร์โมนพุ่งแรงครับตอนนี้อ่ะ
เนี่ยใจร้อนใจร้อนเขาบอกใจร้อนมาก
เดี๋ยวเราสัญญาณจากทีมงานก่อนนะครับ โอเคครับทีมงานส่งสัญญาณมาแล้วครับทั้งสองทีมเตรียมปะทะกันได้นะครับระหว่างมารจิตหลอนกับมารทมิฬ เราเขาดาวเริ่มสตาร์ทนะครับห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
go
ไปแล้วนะฮะ
ไปเลยครับไอเสือบุก
โอ้โหมีการวิ่งเลยด้วยนะ นอนไปสองตัวนะฮะอย่างละตัวละฝั่งทมิฬและจิตหลอนนะฮะตอนนี้ทางฝั่งของจิตหลอนสองตัวโอ้โหล่วงกันไปเป็นแถวเลย
โอ้ย มารทมิฬล้มไปเยอะแล้วครับ
ไว้
ยังไงเหลือหนึ่งคน
ตัวสุดท้าย
เหลือหนึ่งคน
กดให้ลงเรียบร้อย
และแล้วก็เป็นมารจิตร้อนครับเอาชนะมารทมิฬไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งขอเสียงตบมือให้ทั้งสองทีมด้วยครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะปังก็อยู่กับทีมที่เป็นแชมเปี้ยนของเกม Yulgang แล้วนะคะ บอกว่าตื่นเต้นมากๆที่ดูในการแข่งขันเมื่อกี้ รู้สึกว่าเป็นสมัยที่สองแล้วใช่ไหมคะเอาเนี่ยไหนเราขอให้แนะนำตัวกันหน่อยว่า ชื่ออะไรชื่อทีม แล้วก็ชื่อตัวละครในเกมค่ะ
ชื่อทีมชื่อมารจิตหลอนนะครับ
เอ่อเราเนี่ยมีทริคการเล่นดีๆยังไง
จุดแข็งเลยเราต้องอาศัยความสามัคคีกันครับผมก็วางแผนกันว่าอาชีพไหนที่จะต้องไปทำ damage ฆ่าตัวละครฝ่ายตรงข้ามก่อนครับผม
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เราเนี่ยเป็นแชมป์ไม่ไม่ใช่แค่แชมป์ธรรมดานะสองสมัยต่างหากรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับตอนแรกก็ไม่ไม่กล้าคิดว่าจะมามาเอาแชมป์สมัยที่สองได้ครับ ได้แชมป์แล้วรู้สึกดีใจสุดๆเลยน้องๆก็ดีใจกันทุกคนเลยครับ
อะไรที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยพาลูกทีมประสบความสำเร็จมาได้จนถึงปัจจุบันนี้คะ
ก็ยังคงต้องใช้คำว่าสามัคคีอะครับแล้วก็ การเป็นพี่น้องกันในกิลด์ก็รักรักกันทุกคนเลยครับ
เห็นหัวหน้าทีมแบบนี้ หัวหน้าทีมเราดุไหม
ก็ไม่ดุครับ ก็บางทีก็อารมณ์ร้ายมั่ง
แล้วอารมณ์ร้ายนี้ไม่เรียกดุใช่ไหม
อ่ามันยังไม่ถึงกระดูกครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยเห็นบอกว่า ตอนนี้เราเป็นแชมป์ Yulgang หนึ่งสองสมัยใช่ไหมด้านหลังเราเห็นไหม มี Yulgang สองมาแล้ว จะมาเอาแชมป์ Yulgang สองด้วยเปล่า
ก็ต้องลองเล่นดูก่อนครับ แต่คาดว่าน่าน่าจะลอง ลองลองมาคว้าแชมป์ดูอีกสักปีหนึ่งครับ
คิดว่าได้ปะไหนก็จิ้มหน่อยดิ
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าเกมมันไม่เหมือนกับ Yulgang หนึ่งครับ มันเป็นอีกระบบไปเลยอะครับ ต้องไปศึกษาดูก่อนครับผม
ก็อยากจะให้พี่เนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆ Yulgang รุ่นน้องบ้างที่อาจจะเล่นมานานแล้วหรือว่าเพิ่งมาเล่น แล้วก็มีความฝันที่จะมาเป็นโปรเกมเมอร์มืออาชีพแบบพี่ที่มาอยู่ตรงนี้บ้างให้ฝากถึงหน่อย
แบ่งเวลาเลยแบ่งเวลาเล่นเกมให้ถูกต้องครับว่าการเรียนอย่าเสียแล้วก็สามารถเล่นเกมไปด้วยได้ครับผมให้ตั้งใจตั้งใจเรียนด้วยตั้งใจเล่นเกมด้วยครับผม